สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีน มองจีน ผ่านมุมมองของผมอาร์มอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็ถามว่ามีอะไรอัปเดตไหม ก็มีอะไรอัปเดตนิดหน่อยนะครับ สถานการณ์ผมอาจจะไม่ได้ติดตามมากแล้ว แต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาอีกครั้งที่ได้ออกไป รอบนี้อาจารย์เป็นคนพาออกไปทานข้าว เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นวันพิเศษ นั่นก็คือวันเทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง ซึ่งเป็นนับเป็นวันหยุดของที่นี่ด้วยนะครับ ก็เอาว่าเล่าสถานการณ์ก่อนละกันที่ผมได้ออกไปข้างนอก รอบนี้ได้ไปไกลกว่าเดิม ก็คือได้เข้าเกาะไปกินข้าวข้างในนั้น ก็พบว่าได้ใช้รถไฟใต้ดิน ก็เพิ่งเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเทศกาลวันหยุดช่วงนี้ทางเทศบาลเมืองเซี่ยเหมินเขาก็พยายามที่จะผลักดันให้คนออกมาเที่ยวออกมาใช้ออกมาจับจ่าย อันนี้ผมคิดว่านะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นการผลักดันเศรษฐกิจที่ทำให้ช่วงโดนช่วงโควิดไปก็ทรุดลงไปเยอะ ก็นี่แหละครับ ก็ให้เดินทางฟรี ผมก็ได้นั่งรถไฟใต้ดินฟรี <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตของที่นี่ ก็ถือว่าดีนะฮะ อย่างแรกเลย อย่างที่ผมบอกว่าผมสังเกตว่าการขึ้นขนส่งสาธารณะนั้น ก็เห็นได้ว่าทุกคนก็จะใส่หน้ากากกันเป็นปกติ อันนี้เนื่องจากว่าเป็นระเบียบที่ขออย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อคราวที่แล้วเนาะว่าการขึ้นรถขนส่งสาธารณะนั้นจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคน ก็พบว่าช่วงนี้เนี่ยประเด็นที่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญคือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน หลายๆคนก็จะถอด แต่ว่าจะบอกว่าผมเห็นว่าทุกคนที่อยู่ในระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยจะไม่ถอดหน้ากากแม้แต่คนเดียว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีผมว่าก็คนก็อยู่ในระเบียบวินัยดี พอแบบพอถึงสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรที่เป็นที่เปิดก็เขาก็จะถอดหน้ากากกันเดินเล่นตามปกติ ซึ่งก็จะบอกว่าปลอดภัยก็คือระดับหนึ่งแหละ ก็เชื่อถือได้ว่าปลอดภัยฮะ แล้วก็ตอนไปกินข้าวเนี่ย ก็ค้นพบว่าเหมือนมีแอปจีนชนะ <laughs> ก็ต้องพูดกันอย่างนี้จริงๆ คืออาจารย์พาไปทานข้าวที่หม้อไฟเนื้อของเฉาโจวก็ของซัวเถาอะไรครับเรียกง่ายๆ ก็ก่อนที่เข้าไปกินก็รอเรียกคิวใช่ไหมครับ พอเข้าไปกินเสร็จปุ๊บตอนที่ก่อนเข้าไปเขาก็จะให้สแกน คิว อาร์ แล้วก็ลงทะเบียนว่าเนี่ยเรามาเข้าที่ร้านนี้นะ เวลานี้นี่นี่จริงๆแค่ลงชื่ออย่างเดียว มันทุกอย่างระบบมันทำอัตโนมัติ ก็เหมือนไทยชนะเลย ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อัปเดตได้ประมาณนี้อ๋อ นอกจากนั้นก็คือธุรกิจหลายๆธุรกิจก็โดนเอฟเฟกต์เยอะจริงๆ อันนี้เพราะว่าได้ไปถึงถนนคนเดินจงซานลู่ ซึ่งได้เจอและได้เห็นจริงๆว่าแม้กระทั่งบริษัทเจ้าใหญ่ๆ อย่างหลายๆเจ้า เช่นร้านขายชา แต่ก่อนมีเจ้าเสียวเจี๋ย ตอนนี้หายครับ ปิดร้านไปเรียบร้อย ก็ถือว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละเขาหายไป และอีกหลายๆร้านที่โดนเปลี่ยนเซ้ง หรืออะไร ก็นี่ขนาดว่าจีนเริ่มกลับมาก็เอฟเฟกต์ก็ยังคงหนักอยู่ ที่ไทยผมก็ยังคงคิดว่าน่าจะโอเคขึ้นแล้ว แล้วก็ขอให้หลายๆคนก็ดีขึ้นไปเป็นตามลำดับแล้วกันนะ ขอให้เราไปด้วยกันได้รอดนะครับ สู้ๆ สู้ๆ อ่ะ มาถึงเรื่องสำคัญของตอนนี้แล้วกัน ก็พูดถึงเรื่องเทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง ก็ต้องพูดถึงว่าที่มาของวันไหว้บ๊ะจ่างนะครับ เพราะว่าจริงๆตอนที่ผมอยู่ไทยก่อนที่มาจีนเนี่ย ผมก็สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมในปฏิทินจีนเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นวันไหว้บ๊ะจ่าง และทำไมบ๊ะจ่างทำไมเราต้องไหว้ ทำไม <laughs> ใช่ไหม คือมันเป็นความสงสัยว่าบ๊ะจ่างมันเป็นของกิน มันเป็นอีข้าวเหนียวปั้นเป็นสามเหลี่ยมเหมือนข้าวต้มมัด แล้วก็ไหว้ทำไม ซึ่งจริงๆบ้านผมมีเชื้อจีนอยู่บ้าง คือคุณ คุณยายเขาบ้านไปทางจีน แต่ว่าถ้าที่จำความได้คุณยายไม่เคยไหว้บ๊ะจ่าง แต่คุณยายจะไหว้พระจันทร์ อันนี้ก็ทำให้ผมไม่มีประสบการณ์การกินบ๊ะจ่างสักเท่าไหร่ แต่นั่นแหละครับ อันนี้ผมรู้ว่ามันมี แล้วก็มาถึงที่นี่ ถึงจะได้รู้ความเป็นจริงว่า อ้อ ที่จีนเขาฉลองวันไหว้บ๊ะจ่างอะไรยังไงนะครับ ข้อแรกก่อนเราต้องพูดถึงเรื่องประวัติของวันไหว้บ๊ะจ่าง วันไหว้บ๊ะจ่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปในของประวัติศาสตร์นะครับ คือวันไหว้บ๊ะจ่างเนี่ยมีที่มามาจากในยุคชุนชิวจ้านกัว ก็เป็นช่วงที่จีนกำลังแบบรบราฆ่าฟันกันอยู่เยอะๆ แบ่งเป็นก๊กเล็กก๊กย่อย แต่ยังไม่ใช่ยุคสามก๊กนะครับ อันนี้คนละคนละยุคกัน ก็จะมีเป็นประเทศเล็กๆ ที่จะตีกันไปตีกันมา เป็นเมืองเล็กๆ ตีกันไปตีกันมา เพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่แคว้นหนึ่งที่เรียกว่าแคว้นสู่ ซึ่งแคว้นสู่เนี่ยจริงๆก็คือเสฉวนณปัจจุบัน หรือซื่อชวนในภาษาจีนกลางนะครับ ก็มีเมืองนึงเนี่ยซึ่งถูกปกครองโดยเจ้าเมืองเนี่ยชื่อว่าชูหยวน อันนี้เป็นบุคคลสำคัญของเหตุการณ์นี้เลย ชูหยวนเนี่ยก็เป็นเหมือนเจ้าเมือง ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าประชาชนเนี่ยรักมาก แล้วชูหยวนก็รักเมืองนี้เหมือนกัน ก็ดูแลกันอย่างดี แต่ว่าชีวิตมันก็ไม่ได้มีความโรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดนั้นนะครับ ก็ถูกคนอื่นๆ คนที่อิจฉาริษยาอะไรก็ไปว่าว่าแบบเอ้ยชูหยวนเนี่ยทำไม่ดีไปทำอย่างงู้นไปโกงกินอย่างนี้ เรื่องถึงหูฮ่องเต้เข้า อันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันมีแตกไปหลายอย่างมาก เพราะว่าผมฟังแต่ละคนเล่าก็จะไม่เหมือนกัน ผมหาในเน็ตก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอาว่าข้อแรกก่อน แนวแรกก่อน เขาว่าขุนนางที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็พยายามที่จะใส่ร้ายว่าชูหยวนไปอย่างงู้นไปอย่างนี้ เรื่องไปถึงฮ่องเต้ ฮ่องเต้ก็ฟังแล้วก็ไม่ชอบ ไม่โปรด แล้วก็ไล่ชูหยวนออกจากเมือง และชูหยวนก็เสียใจเป็นอย่างมากที่แบบว่าตัวเองถูกแยกออกจากสิ่งที่รัก นั่นก็คือเมืองของตัวเองนั้น ก็เลยทำให้ชูหยวนไปโดดน้ำตาย อันนี้เรื่องที่หนึ่ง อันที่สอง เขาบอกว่า ชูหยวนเนี่ยคือก็รักเมืองมากใช่ไหมครับแล้วก็โดนใส่ร้ายเหมือนกันแล้วก็โดนไล่ออกจากเมืองเหมือนกันแต่ปรากฏว่าตอนที่เมืองโดนตัวเองเนี่ยออกไปจากเมืองกำลังออกไปเนี่ยก็ไปอยู่เงียบๆแล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเมืองเนี่ยถูกศัตรูโจมตีเข้ามาก็เพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคที่เมืองแต่ละเมืองกำลังตีกันอยู่ใช่ไหมครับทำสงครามกันอยู่ก็รู้ว่าเนี่ยเมืองตัวเองอ่ะโดนตีจนแตกจนแบบชาวบ้านตายเยอะมากก็พอได้ยินมาอย่างนี้ก็เสียใจมากก็เลยไปโดดน้ำตายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองก็จะแนวแนวนี้แหละครับจริงๆผมได้ยินประมาณ สามสี่ เรื่องยกแค่สองพอเดี๋ยวจะยาวเกินนะครับก็สุดท้ายก็คือเอาง่ายๆว่าชีหยวนกระโดดน้ำตายแน่นอนซึ่งเขาบอกว่าชีหยวนตอนโดดน้ำตายคือเอาอุ้มหินแล้วโดดลงไปเลยคือกะว่าไม่ให้ลอยขึ้นมาแน่นอนนะครับก็ตั้งมั่นมากเพราะว่าเป็นคนรักเมืองมากคือพอเห็นเมืองที่ตัวเองรักถูกทำลายไปมันก็หรือว่าถูกเราถูกแยกออกจากสิ่งที่รักออกไปมันก็ทำใจไม่ได้เราก็เลยอยากจะตายพอตายก็ไปกระโดดน้ำความปรากฏว่าเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าชาวบ้านก็รักชีหยวนเหมือนกันเมื่อชีหยวนกระโดดน้ำตายชาวบ้านกลับได้ยินว่าเนี่ยชีหยวนกระโดดน้ำตายแล้วชาวบ้านก็แบบฮะเอาจริงดิแบบเฮ้ยต้องรีบไปช่วยโดยด่วนเลยเราไม่อยากให้เขาตายเราจะเอาเขากลับมาให้ได้ก็เลยเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านก็ระดมกันไปหาที่ที่รู้ว่าเป็นตรงนี้เป็นที่เกิดเหตุแต่เราไม่รู้ว่าชีหยวนกระโดดไปที่ไหนใช่ไหมครับเพราะว่าเขาอุ้มหินไปด้วยเพราะว่าเขาก็ไม่ลอยขึ้นมาเพราะฉะนั้นหาไม่เจอก็จะพยายามหาโดยผู้ชายก็ได้พายเรือกันไปหาลอยตามแม่น้ำไปไปหาแล้วส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาก็อยู่ แล้วก็พยายามที่จะช่วยอะไรบ้างก็เขาก็เอาข้าวเหนียวเอาของที่หาได้เนี่ยมาปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็โยนโยนโยนลงไปในแม่น้ำโยนลงไปให้แม่น้ำเนี่ยเพื่อให้ปลา ไม่กินชีเหวียนชาวบ้านคิดว่าชีเหวียนเนี่ยอาจจะรอดก็ได้ถ้าเกิดไม่โดนปลากินก็นั้นเพราะฉะนั้นก็เลยทำสิ่งที่ล่อปลาออกมาก่อนก็เลยทำข้าวเหนียวเนี่ยแหละโยนโยนโยนลงไป ข้าวเหนียวเนี่ยแหละครับก็คือบ๊ะจ่างในปัจจุบันอ่ะโยนไปแต่สุดท้ายนั้นก็คือหาไม่เจออันนี้ก็เป็น ความเศร้าเสียใจของทุกคนแต่หลังจากนี้เป็นยังไงนั้นผมก็ไม่เคยได้ยินต่อแล้วว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับก็สรุปคือไม่มีใครหาชีเหวียนเจอและก็เกิดเทศกาลก็ขึ้นมาสองอย่างหนึ่งก็คือบ๊ะจ่างสิ่งที่ผู้หญิงทำขึ้นมานั้นนะครับบ๊ะจ่างแล้วก็อันที่สองสิ่งที่มีก็คือการแข่งพายเรือมังกรพายเรือมังกรอันนี้ผมไม่ได้เห็นที่ไทยแน่นอนผมมาเห็นที่จีนพายเรือมังกรก็จะเป็นมีคนยี่สิบสองฝีพายก็คือยี่สิบคนพายแล้วก็หัวเป็นกลองหนึ่งแล้วก็ท้ายเป็นคัดท้ายอีกหนึ่งเป็นยี่สิบสองคนถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> นี่ถ้าถ้าใครจะถ้าใครคิดว่ามีข้อที่ถูกกว่านี้ก็รบกวนคอมเมนต์มาหน่อยอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะยี่สิบสองแหละเพราะว่าผมก็เคยแข่งพายเรือมังกรมาเหมือนกันในเทศกาลนี้แฮ่ เราค่อยๆเล่าแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะยาวไปอ่ะนะครับ ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์สองอย่างนี้ แล้วก็บ๊ะจ่างเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สืบทอดลงมาถึงในยุคปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นตัวแทนของเทศกาลนี้ในการที่ทำไมเราถึงไหว้บ๊ะจ่าง ก็คือเราเป็นการเหมือนกับเราระลึกถึงชีเหวียนคุณงามความดีที่เขาเคยทุ่มเทให้กับบ้านเมือง แล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่าชาวบ้านนั้นรักชีเหวียนมากแค่ไหนนะครับ นี่เป็นอะไรที่ย่อมากๆ <laughs> ย่อแล้วจริงๆนะฮะ ก็สำหรับบ๊ะจ่างเนี่ยจริงๆบ๊ะจ่างผมได้ยินว่ามันก็แตกออกเป็นหลายแขนงเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่เอ้ยบ๊ะจ่างที่เรากิน ผมไม่รู้ว่าที่ไทยกินยังไงนะผมไม่ได้กิน <laughs> แล้วอยู่ที่จีนผมกินไหม ผมก็ไม่ได้กินเช่นกัน <laughs> ถึงแม้ว่าเห็นว่าเขาขายเหมือนกัน ได้ข่าวว่าบ๊ะจ่างมีบ๊ะจ่างเค็มกับบ๊ะจ่างหวาน แยกออกเป็นสองกลุ่ม บ๊ะจ่างเค็มก็คือประมาณพวกบ๊ะจ่างเนื้อทั้งหลาย ส่วนบ๊ะจ่างหวานผมไม่เคยเจอ เพราะว่าแถวนี้แถวเซี่ยเหมือนเป็นบ๊ะจ่างเค็มมากกว่า ก็จะเป็นหมูสามชั้น เป็นไข่เค็มอะไรใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็นจริงๆช่วงนี้เนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในเซี่ยเหมินและเหตุการณ์ยังปกติอยู่ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คึกครื้นมาก เพราะว่าหน้ามหาวิทยาลัยผมเนี่ยก็มีสระมังกรนะครับ สระเรือมังกร เอาไว้แข่งพายเรือมังกรโดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นเทศกาลนี้จะเป็นเทศกาลที่ทุกคนมารวมกัน จริงๆต้องจัดก่อน ทุกคนมารวมกันแล้วก็มาแข่งเรือมังกรกัน เฮฮา และนอกจากเรือมังกรและสนามใกล้ๆ ก็จะมีแข่งจับเป็ด <laughs> อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นของที่นี่ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันที่อื่นเขามีแข่งหรือเปล่า แต่แข่งจับเป็ดด้วย ก็จะว่าสนุกก็สนุก จะว่าสงสารน้องเป็ดก็เหมือนกันนะครับ เล่าเหตุการณ์คร่าวๆแล้วกันว่าว่าในวันนั้นเนี่ยถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยจะมีความคึกครื้นยังไง ก็แข่งพายเรือมังกรใช่ไหมครับ แบ่งเป็นสองวัน เนี่ยก็จะเป็นวันที่แข่งคัดรอบแรก สองร้อย มีแต่ สองร้อย เมตร ห้าร้อย เมตร ไม่มีพัน เพราะว่าสระมันเล็ก แข่งได้แค่มากที่สุดคือ ห้าร้อย เมตร ก็แข่ง สองร้อย เมตร วันหนึ่ง ห้าร้อย เมตร วันหนึ่ง แล้วก็มีแข่งพายเรือชักเขย่อ เขาจะมีช่วงหลังๆเริ่มมีเขาเรียกว่า adapt ของใหม่ๆมาเยอะ พายแข่งพายเรือชักเขย่อนี่ผมว่าเป็นอันที่สนุกที่สุด คือเอาเรือหันหน้าออก แล้วก็ผูกเชือกไว้ แล้วก็พาย พาย พาย พายจนเลย จนใครเลยไปฝั่งหนึ่ง นั่นแหละฮะ ตอนที่แข่งพายเรือมังกรเนี่ย ผมอะสงสัย สงสัยมากว่าทำไม ทำไม ทำไมจีนเนี่ยไม่ยอมที่จะทำแบบไทย นั่นก็คือพากเรือ เหมือนที่เราพากเรือยาวเนอะไหมแบบโอ้จะไปไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้เจ้าแม่ปนอมเจ้าแม่ปนอมโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ก็เขาก็ไม่ได้ทำผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาว่าอาจจะเป็นที่ว่าเขาแข่งเรือที่ปล่อยทีก็ประมาณ หกถึงแปด ลำจะพากทีอาจจะพากไม่หมดครบแปดลำดีอาจจะเลยเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้วก็ได้ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ากลัวว่าเสียงจะไปรบกวนเวลาเขาตีกลองให้อยู่ข้างหน้า เพราะว่าพายเรือมังกรเขามีตีกลองให้สัญญาณอยู่ข้างหน้าไม่เหมือนกับไอ้เรือยาวบ้านเราซึ่งไม่มีคนให้สัญญาณเราร้องกันเองใช่ไหมฮะ นั่นแหละ เออ ก็วันนี้จริงๆผมอาจจะไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มาเล่ามาก <laughs> แต่นอกจากเรื่องของเทศกาลแล้ว อ๋อ มีอันนึงที่ผมจะบอกว่าเป็นความแปลกมาก เพราะว่าตอนที่ออกไปข้างนอกเนี่ย อาจารย์ผมเขาก็ไปซื้อของกับผมเนี่ย พอดีว่าก็ยังอยู่ในช่วงเขียนวิทยานิพนธ์ใช่ไหม ผมก็เอา iPad ออกไปด้วย แล้วก็ไปเขียนงาน ซึ่งแบบเหมือนไม่ได้ไปมีความสุขกับเขาอะอาจารย์ก็พารุ่นน้องอีกคนไป คือรุ่นน้องกับอาจารย์ก็ไปเดินเที่ยวเดินช้อปปิ้งอะไรกัน happy ดีดา หรือไม่ผมก็ไม่แน่ใจ แต่รู้ว่าผมเนี่ยนั่งอยู่ Starbucks แล้วก็แบบนั่งหาคำหาข้อมูลพิมพ์เอาพิมพ์เอา อยู่แบบ สองสาม ชั่วโมงไม่ได้ไปไหน แต่ก็ดีละครับที่ออกไปแล้วก็มีไอเดียบ้างเนาะ นั่นแหละ <laughs> ก็อารมณ์ประมาณนี้ ตอนนั้นอาจารย์เดินไปซื้อของกลับมา แล้วก็เจอสิ่งที่แปลกประหลาดมากในเทศกาลนี้ นั่นก็คือเลรสบะจ่าง <laughs> ตอนอาจารย์หยิบขึ้นมานี่ผมไม่ไม่แน่ใจว่าเอาจริงเหรอเลรสบะจ่าง แล้วแล้วนึกสภาพคือผมเป็นคนไม่กินบะจ่าง เพราะว่าอยู่ที่ไทยไม่กินบะจ่าง ผมไม่แน่ใจว่าผมไม่ชอบอะไรของบะจ่าง แต่อยู่ที่ไทยผมไม่ได้กินแน่นอน แล้วก็มาที่จีนผมก็ไม่ได้เคยกิน ไม่เคยคิดจะแตะเลย แล้วผมก็ได้กินเลบะจ่าง <laughs> เป็นครั้งแรก จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกถึงความแปลกใหม่ และไม่เคยโดนมาก่อน อ่ะมา อันนี้ถึงช่วงรีวิวเลบะจ่าง หน้าตาเป็นยังไง เอาไม่ให้หน้าตาก็เหมือนเลแหละนะ รสชาติเป็นยังไงนะฮะ ก็เลบะจ่างเนี่ยตอนเปิดถุงมาก็คงไม่มีอะไรพิเศษนอกจากอากาศเนาะ <laughs> นั่นแหละ เอาว่าเข้าปากไปครั้งแรกสิ่งที่ผมรู้สึกเลย ที่ผมต้องเอาแบบเอามาเล่าเลย เพราะว่าแบบมันประทับใจมากๆจริงๆ คือผมไม่แน่ใจว่าผมเคยได้ชิมบะจ่างหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆพอเอาเข้าปากแล้วผมให้รู้สึกถึงแบบผมก็นึกภาพบะจ่างจริงๆอ่ะ มันมีแบบมันมีเนื้อ มันมีหมูสามชั้นใช่ไหม แล้วบะจ่างมันก็จะมีไข่เค็ม อันนี้มันเป็นบะจ่างไข่เค็ม เขียนชื่อนี้เลย มันมีรสไข่เค็ม ซึ่งผมบอกว่าความไข่เค็มของอันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ไข่เค็มแบบไทยนะ มันไม่ใช่เลไข่เค็มบ้านเราที่แบบเค็มๆมันๆนึกออกไหม มันไม่ใช่ชายา มันเป็นไข่เค็มจีนอ่ะ มันเป็นแบบเค็มสากๆ มันไม่เค็มจ๋าด้วยนะ มันเค็มนิดๆ แต่มันสากๆ แล้วมันก็คาวๆไข่ แล้วผมก็พอจะเดาได้แล้วว่าทำไมผมไม่ชอบ ผมอาจจะไม่ชอบคาวไข่ก็ได้ ถึงแม้ว่าผมจะชอบกินเมนูไข่ก็ตาม นั่นแหละครับ มันก็สากๆ คือกินไปก็ถามว่าอร่อยไหม ผมบอกเลยว่าเลบะจ่างผมให้คะแนน สิบ เนี่ยผมให้ เก้า จุดห้า ให้เลยอร่อยไหมอร่อยครับ แต่ผมหักคะแนนที่ว่าผมไม่ชอบบ๊ะจ่างกับความไข่เค็มที่มันเหมือน คือกินไปแล้วมันรู้สึกเหมือนไข่เค็มมากๆ ไข่เค็มอยู่ในปากมากๆ ผมว่าผมก็เลยลดต้องลบจุดห้า เพราะว่าด้วยความไม่ชอบส่วนตัวเป็นไบแอสส่วนตัวมากๆครับ มันเหมือนเกินไปจริงๆ <laughs> ผมยังสงสัยอยู่เลยว่าตอนที่ทำเขาอาจจะเอาไข่เค็มป่นจริงๆก็ได้นะครับ ป่นแบบป่นละเอียดแล้วอบให้แห้งเป็นผงแล้วป่นอีกรอบนึงอย่างนั้นนะ คือมันเหมือนเกินไปจริงๆ <laughs> ผมผมรับไม่ได้ จริงๆวันนั้นที่ออกไปผมอยากจะกินมากคือบ๊ะจ่างของ Starbucks อันนี้ก็โฆษณาอีกแล้ว บ๊ะจ่าง Starbucks แต่ว่าเป็นของปีก่อน เพราะว่าปีนี้ไปไม่ทันจ้า หมดทุกที่เลย ผมไปไปทุกสาขาหมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ ทุกที่ ออกสายด้วยแหละ ผมออกไปประมาณแบบบ่ายสองบ่ายสามแล้ว มันก็หมดแล้วล่ะ ทุกคนซื้อเสียใจ อุตส่าห์มีบัตรลด ได้บัตรทองจากรุ่นพี่มา ไม่ได้ใช้บัตรไปลดบ๊ะจ่าง Starbucks บ๊ะจ่าง Starbucks ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่อร่อยมาก ก็ไม่ไม่ถึงกับว่าแบบโอ๊ยกินแล้วแสงพุ่งว้าวขนาดนั้นนะ เออ แต่ว่าตอนนั้นที่กินเนี่ยผมจำได้ว่าเขามีรสสตรอเบอรี่ มีชาเขียว แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้ผมผมจำได้รู้สึกจะมีประมาณหก เจ็ด หกถึงแปดรสประมาณนั้น เดี๋ยวที่ผมซื้อมาให้พี่ตอนนั้นผมได้กินคือชาเขียว ผมจำได้ว่าแบบจะพูดว่ามันเหมือนยังไงดีล่ะ มันไม่ได้เป็นบ๊ะจ่างแบบบ๊ะจ่างบ๊ะจ่างขนาดนั้นแค่มันเป็นทรงบ๊ะจ่าง ซึ่งความจริงแล้วมันเหมือนคาราจีแนนใช่ไหมที่มันเป็นแบบกัมมี่แบร์อย่างนั้นน่ะ คือมันหนึบหนึบมันไม่ใช่แบบเยลลี่กัดทีเดียวขาด แต่มันเป็นหนึบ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 เหมือนกะละแมอย่างนั้นเอออารมณ์เนี้ยคล้ายๆกะละแมอย่างนั้นนะครับ แล้วข้างในก็เป็นไส้ ซึ่งผมกินได้กินคือชาเขียว มันแบบชาเขียวผงอัดถั่วแดงเข้าไปแบบโอ้ยฟิน แต่ถามว่าแพงไหม ก็สตาร์บัคอะฮะ คงจะเดาอะไรไม่ได้มาก แพงมาก แต่ก็อร่อยมากเช่นกันนะครับ ใครได้มาจีนก็ในช่วงเทศกาลผมก็แนะนำของเทศกาลของ Starbucks ค่อนข้างอร่อย เพราะว่า Starbucks ต้องเอาตัวรอดนะครับ จากกาแฟของจีนยี่ห้อต่างๆ ซึ่งจะแซง Starbucks เสมอ นั่นแหละฮะ ก็มีประมาณนี้กับความสนุกสนานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นคงไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าผมก็นั่งเขียนวิทยานิพนธ์เหมือนเดิม <laughs> อยากจะร้องไห้ แต่ไม่เป็นไรนะ ผมอัดวันที่ ยี่สิบแปด วันที่หนึ่ง ผมต้องต้องส่งวิชาสุดท้ายแล้ว แล้วผมก็จะจบกันอาทิตย์หน้า คิดว่าน่าจะมีอะไรมาเล่าใหม่ๆบ้างแล้วแหละ แทนที่จะต้องมาบ่นให้ทุกท่านได้ฟังในเรื่องของความเจ็บปวดในการทำวิทยานิพนธ์นะฮะ อย่างที่เขาบอกครับ ปอโท เจ้ากรรมนายเวรก็จะกลับมาในรูปของวิทยานิพนธ์นะฮะ ก็วันนี้ก็ เล่าประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พอหอมปากหอมคอ ใครมีอะไรที่อยากจะแลกเปลี่ยนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันไหว้บ๊ะจ่างก็ตาม ใครเคยได้ยินประวัติที่ไม่เหมือนกัน ใครเคยได้ยินเนื้อเรื่องที่ไม่เหมือนกันมาแชร์กันได้นะครับ มาคุยกันได้ผมเองจริงๆผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่ไทยเราเล่ากันว่ายังไงบ้าง แล้วก็ในไม่ว่าจะเป็นบ๊ะจ่างที่ไทยว่าเขาทำยังไงหรือใช้อะไรที่อาจจะไม่เหมือนที่ผมเล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าผมไม่กิน <laughs> เราก็มาแชร์กันได้ผมก็อยากรู้เหมือนกัน คือถ้ามีโอกาสถ้ามีใครบังคับผมผมอาจจะกินได้ <laughs> อาจจะได้สัมผัสสักทีนึงนะฮะ ก็โอเค ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมากนะคะ ขอขอบคุณชาว Infinity ทุกท่าน แล้วก็เพื่อนๆผู้ฟังทุกท่านที่หลุดเข้ามาฟังบ้าง <laughs> นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับผม สวัสดีครับ